จะไปไหนฮะหมอ ลุกมาเจ้าแต่งตั๋วก็เดี๋ยวก็ไปหั่นก็เดี๋ยวก็ไปหาเปื้อน ก็เดี๋ยวก็ไปหาเปื้อน เปื้อนมึงเขามีกี่คนล้ำเหลือ ไปหาเปื้อน ก็เดี๋ยวบึดจะไป ก็เดี๋ยวสตาร์ทรถไปไหน ไปหาเปื้อน
ก็เดี๋ยวจะออกไปนัดกั๋นไว้ปี้
อุ้ย นะแชทแชทแชทนัดกั๋นอยู่หั่นอ่ะ
กับเปื้อนมัธยมอะ เปื้อนมหาลัยว่ะ นัดกับเปื้อนไว้น่ะโอ๊ย
ก่าย อีเด่นคนบ่อยู่บ้าน ก็เดี๋ยวก็ไปหาเปื้อน ไปไหนปี้ ไปไหนน้อง ไปหาเปื้อนปี้ ไปหาเปื้อน เปื้อนอะหยังล้ำเหลือ ก็เมื่อเขามีก๋านมีงานอย่างล้ำเหลือ ก็เดี๋ยวไปหาเปื้อน
น้องนัดกั
แล้วเปื้อนมึงเขามันเนี่ยอย่างล้ำเหลือ
อู้กั๋น
มันถึงฮ้องกับมึงไปหา
ไปปะ ไปอู้ ไปพูด ไปคุย ไปหากั๋น เอียกะปี้สาว
ไปอย่างหากั๋นล้ำเหลือ ก็เดี๋ยวก็ไปหาเปื้อน เปื้อน กูนั่งอยู่บ้านนี่นะ เล่นเฟซบุ๊ก เล่นติ๊กต็อก เล่นไลน์ เล่นแล้วแบตหมดวันสองสามรอบ
ก็นั่งถ่ายคลิปคนเดียว
กูก็บ่ฮู้จะไปไหน กู
ทวิตเตอร์
จวนมึงเขาไปไหนก็ไปเปื้อนไปเปื้อน
ไลน์
ไปเปื้อน
แล้วปี้แล้วยังไปพ่อง
ก็ไปไหนเปื้อนกูไปหมดแล้ว
ฮะ เปื้อนปี้ไป ปี้ยังบ่ไปหาเขาอ๋อ
ก็เขาไปหมดแล้ว อีนี่อู้เป๋นอย่างใดจะหื้อกูไป
เขาไปตี้ไหน
ปู๊นกะไปก๊าถ่านปู๊นกะ
ปี้ก็ไปตวยเขาแหละ
มันอีบ้า เขาไปก๊าถ่านกั๋นหมดแล้วเหรอ
บ่ใจ้ เปื้อนปี้ไป ปี้ก็ไปตวยเขาแหละ
เออ เขาไปก๊าถ่านหมดแล้ว
ไปจ้วยเขาสุมถ่านฮะกะ
เออ ไปอู้กะฮากบ่าขามหมดละ
อู้กะฮากบ่าขาม
เพราะว่ากะเขาเอากระดูกไปไว้ปู๊นหมดแล้ว ต๋ายเข้าเหี่ยวหมดแล้วเหรอ
บ่าเดี๋ยวนี้ปี้บ่มีเปื้อนกะ
ก็ต๋ายเข้าเหี่ยว ปอจะเสี้ยงกั๋นเหลือแค่อีแดง อีต๊อกแต๊ก เหลือปี้เอสเขียกะ
เหลือสามสี่คน
เออ เปิ้นไม่ยิงคนสองคนเขาก็ไปอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศกั๋นหมด แล้วกูไปหาเขาไหน
น้องนึกว่าปี้
หมู่นั้นก็ไปหมดละ
เนาะ
อีสาวก็ไป อีน้องก็ไป อี
พระครูนั่นเหรอ
เอาไปกั๋นหมดแล้ว บอกว่าพระครูพระเขาต๋ายเข้าเหี่ยวก๊าถ่านกั๋นหมดแล้วลูก
ก๊าถ่านนี่คือหยัง ก๊าถ่านคือ
ไปเผาหมดละ กะเผาแล้วดำไปหมดละ
เหลือปี้
ก็เหลือแค่กูคนเดียว กูไปไหน มึงเขาไปหาเปื้อน
อ๋อ ปี้ว่า ไปหาเปื้อน เอาเขาไปกั๋นหมด ก็นึกว่าปี้
อ๋อ ไปกั๋นหมด
นึกว่าปี้บ่ไป นึกว่าบ่มีใผคบ อย่ากะ
เฮ้อ อย่างกูนี่แกมีใผคบ
ก็เล่นโซเชียลแหละ ไลน์ เฟซบุ๊ก ติ๊ก
โอ้โห แบตหมดวันสองสามรอบละ มึงเขาก้าย
ก็น้องเขาวัยรุ่น
ไปไหน ไปหาเปื้อน
วันนี้ก็ไป
หาเปื้อน ไปหาหมอ
ไปเหมาะ วันนี้น้องเขา
ว่าลุกมา มาเจ้าแต่งตั๋วทาแป้งใส่น้ำหอม ไปหาเปื้อนก็ไปหาผัวมัวมึงเขาอะ
ก็เป๋นความสุขอะ เปิ้นเขาก็ไป ก็นึกว่าปี้ยังบ่ไปพ่องไง
แล้วจะไปไปไหน
ปี้มาบ่นอยู่อย่างบ้านนี่
ก็เฒ่าแล้ว นึ่ง นึ่งเฒ่า สองบ่งาม สามบ่มีเงิน จะไปหาใผได้
นึกว่าปี้บ่มีเปื้อนมีฝูงนี่กะ
มีก็เปิ้นไปหมดแล้ว อีหมู่น่ะ ต๋ายหมดละ เข้าเหี่ยวหมดละ
ปี้บ่ไปหาเขา
ก็ไปไปอย่างเขาไปหมดแล้ว เฮ้ย อีนี่บ่เข้าใจ๋กะ
กับเปื้อนน้องไป น้องก็ยังไปได้อ๋อ
มึงถึงเดียจวนอู้จวนคุยจวนอู้บ่ฮู้เรื่อง ตึงวันเนี่ย
กาทานนี่ครับเปิ้นว่าอะไรก็
ไปค้าทานนะกะ
ไล่อย่างก็เก้ามาขามแต่แกก็ว่าได้
ไปปะไปสวรรค์พ่องก็มีไปนรกพ่องก็มีนะหมูตายก้อนไปผีรุ่นปี้แล้วเขาว่า
อี
ไปปุ่นหมดละเหลือแล้วกูไม่ได้ไป
แล้วปี้ยังมาไปเขา
เฮ้ยก็จะไปนะกูบ่ตายเจ้าอีนี่ก่อน
เปิ้นไปกันหมดแล้ว
กับเขาไปแล้วกูบ่ตายถ้ากูก็ไปด้วยนะกูก็นั่งอยู่เนี่ยกะ
เป็นอมตะเนาะ
เป็นอมตะเนี่ยเขาว่ากินอย่างเขาเป็นอมตะ
กินเด็ก
เฮ้ยยินนี่ก็ไปกินดิ
กินเด็กเป็นอมตะ
ไปได้เลย
แล้วก็ถ้าเด็กกินผู้ใหญ่กินคนเฒ่าเหรอ
ก็จะอายุยืนนะคะ
มันใจเนาะเขาก็มีสมาคมเหรอปี้เพื่อนฝูงอ่ะ
เขาว่า วันนั้นพี่โพสเฟซถามว่าอันกินอันอย่างฮะถึงได้เป็นอมตะเขาว่ากินเมี่ยงวะกินมากวะเพราะว่ามีแค่คนมากมีแค่คนเฒ่านะกินมากกับเมี่ยง ไปไปไปมึงเขาจะไปก็ไปฮะ
ปี้เดี๋ยวว่า เมี่ยงนี่มันเป็นใบชามั้ยเหรอ
เนี่ยอันนะกะใบเมี่ยงนะกะ
แล้วเปิ้นยังบอกว่ากินใบชา
เฮ้ยไปกินเมี่ยงมาสมัยโบราณละ
บัดใจมันเป็นใบชาน่ะ
ใบเมี่ยง
ใบชา
ยอดมันนะเปิ้มาแป่งชา
และ
ยอดมันนะมาแป่งชาใบแก่ๆนะใบเมี่ยงใบมุกไปให้พอดีใบมุกน้อยๆมุก นี่เปิ้นเอามาแป่งเมี่ยงเปิ้นเอามานึ่งแป่งเมี่ยงไว้เกี๊ยว
บัดใจแล้วเปิ้นยังบอกว่ากินใบชา
ก็มันเป็นเมี่ยง มันใบเมี่ยงแต่ว่าชานั้นยอดมัน
เอาละ
อ่ะต้นเดียวกันนะอย่างเดียวกันนะ
ต้นมันคือต้นมาอย่างอ๋อ
มันอาจจะคนละพัน
ต้นมันคือต้นมาอย่าง
ต้นเมี่ยง
ไม่ใช่ต้นชากะ
เมี่ยงกับชามันคล้ายๆกันใบมันอย่างเดียวกันนะแต่ยอดมันเอามาแป่งชาได้ใบมันเอามาแป่งเมี่ยงได้โอ้มาถามกูได้ว่ากูเท่า
บัดใจมันบัดใจ
<laughs> จะว่ากูเท่า
บัดได้เท่าเหรอพี่